อธิษฐานขอโชค ทำยังไงให้ได้ผล วันนี้ครูเบญมีเคล็ดลับของจริงของดีมาฝาก นะคะ ถ้าอยากรู้นะคะ ให้กดหัวใจ กดติดตามนะคะครูเบญได้เลย มีอยู่ว่าครูเบญบังเอิญนะคะ ได้ไปเจอปู่ฤาษี ซึ่งปู่ฤาษีท่านทรงแบบโอ้โหมีทรัพย์ มีบริวารมากมาย ครูเบญก็เลยเปิดประเด็นถามเลยว่า ปู่คะ หนูอยากรู้ว่า อธิษฐานยังไงถึงจะได้ผลคะ แล้วปู่ฤาษีก็ได้บอกครูเบญนะคะ ก็บอกว่าเจ้าหนู การขออธิษฐานน่ะ ให้ได้ผลน่ะ เวลาที่จะไปขอเงินขอทองขอโชคขอลาภอ่ะ อย่าไปขอกับพระพุทธเจ้า เพราะว่าท่านน่ะ ทรงละกิเลสโลภโกรธหลงท่านทรงไม่เอาแล้ว ถ้าจะขอกับพระพุทธเจ้าอ่ะ ให้ขอ เกี่ยวกับสติปัญญา ให้ขอสติ ให้ขอการเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัย ว่างั้น แล้วท่านก็บอกว่าถ้าจะขอโชคขอลาภนะให้ขอกับพญานาค ปู่เนี่ยเคยขอมาแล้ว ว่างั้น ที่ปู่สำเร็จเนี่ย เพราะว่าปู่อ่ะขอโชคขอลาภกับองค์ปู่พญานาค หรือองค์เทพนะคะ พระแม่ธรณี ซึ่ง องค์ปู่พญานาค องค์เทพพระแม่ธรณีเนี่ย นะคะ โดยเฉพาะพญานาคท่านจะเน้นพญานาคมากๆนะคะ เพราะว่าอยู่ที่อาสมของท่านนะจะมีพญานาคแบบโอ้โหแบบใหญ่ยิ่งใหญ่แบบโอ้โหงดงามวิจิตรสุดๆนะคะ เงินทองนี่โอ้ยเต็มไปหมดนะคะ ท่านก็บอกให้ขอนะ แต่มันก็มีวิธีการขอ นะ มันมีวิธีการขอ เดี๋ยวครูเบญจะมาบอกว่า จะต้องทำยังไงให้ติดตาม นะพี่น้องเด้อ ให้ติดตาม เพจกลุ่ม TikTok ครูเบญไว้ แล้วครูเบญจะมาบอกว่าแล้วเราจะพูดยังไงถึงจะสำเร็จ แต่บอกเลยนะคะว่าการขอให้ถูกต้องให้ถูกที่ถูกทาง ผิดที่ผิดทางขอจังไหนมันกับบรวยได้อพี่น้องนะคะ แล้วเจอกับครูเบญใหม่ครูเบญจะนำปาฏิหาริย์เรื่องจริงนะคะ ที่ครูเบญได้เดินทางไปยุทธภพนะคะแล้วมีของดีเรื่องจริงอะไรมาบอกนะพี่น้องจะได้รวยเร็วๆนะคะครูเบญจะเอาเคล็ดลับความรวยความปัง ติดตามครูเบญนะคะคอมเมนต์แล้วก็แชร์แบ่งปันเด้อนะคะ ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ จะได้รวยเร็วๆนะพี่น้อง ความเชื่อไม่มีตัวตนแต่มีอิทธิพลความสำเร็จแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ